ครับวันนี้นะครับแม่บ้านก็ได้หน่อไม้มานะครับ ไม่ทราบว่าเป็นหน่อไม้อะไรนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าหน่อไม้นี้มันคืออะไรเป็นยังไง นะครับได้มาสามสามหน่อนะครับ สดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแม่บ้านจะเอาหน่อไม้นี้นะครับ ไปทำอะไรนะครับ ที่ได้มานะครับเราเอามาต้มนะครับ ต้มนะครับเพื่อจะได้ปอกเปลือกออกนะครับ ครับหลังจากที่ต้มหน่อไม้มาแล้วนะครับแม่บ้านก็เอามาปลอกเปลือกนะครับ ดูวิธีการปอกแล้วนะครับโอ้โหนะครับ โอ้โหอะไรจะยากเย็นขนาดนั้นนะครับเรามาดูกันว่าจะปอกได้ไหมนะครับงานนี้นะครับมีเล็บฉีกครับแหวก ครับหน่อไม้เมื่อสักครู่นี้นะครับได้ทำการผ่านการต้มมาแล้วครับแล้วก็ปอกเปลือกออกนะครับ เราสังเกตเห็นว่านะครับ สามนะครับนี่ยังไงครับ เป็นยอดเจดีย์เลยครับ <laughs> จะพอกินไหมครับเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปครับ เดี๋ยวต้องเอาไปต้มอีกนะครับ ครับหลังจากที่เอามาต้มมาปอกเปลือกแล้วนะครับอันนี้ก็เอามาหั่นนะครับ ซอยซอยลงไปครับซอยครับซอยซอยลงมังมือนะครับโอ้โหนี่ครับรูปร่างหน้าตานะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับก็เอากระทะมาตั้งไฟให้ร้อนนะครับแล้วเอาน้ำมันหมูนะครับ
ร้อนใส่น้ำมันหมูค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปสองช้อนสองกระบวยสองตะหลิวเลยนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับ
เราใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะเราจะผัดหน่อไม้ให้ออกเกรียมๆหน่อย ก็ใส่
แม่น้ำมันนะครับเริ่มร้อนแล้วแม่บ้านก็เอานะครับเอามีกระเทียมพริกแล้วก็พริกไทยดำตำพร้อมกันนะครับ
เทียม แก้วแล้วก็พริกไทยดำนะคะ ย่าจ๋าใช้พริกไทย ไทยดำตำวันนี้ลูกไม่ได้
ใส่ลงไป ในกระทะเลยแล้วก็โคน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 เข้าไปโคนเข้าไปนะครับตอนนี้ก็โคนนะครับแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ที่หั่นฝอยนะครับ
ก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องผัดหน่อไม้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ
ใส่ลงไปเลยชืบครับตอนนี้นะครับแล้วก็คนเข้าไปครับคนเขี่ยเขี่ยคนครับดูดิตูเลยครับคนครับ ครับก็คนต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มีเสียงแววแววมานะครับเห็นเสียงแม่บ้านบอกว่าอันนี้ก็คือหน่อไม้ผัดใบโหระพานะครับ
อันนี้เขาเรียก ผัดหน่อไม้ใบโหระพานะคะ
ซึ่งอาหารนี่กินกันง่ายๆนะครับตอนนี้ก็คนอย่างเดียวแล้วครับคนให้หน่อไม้นั้นอ่อนตัวลง
กระเทียม
เดี๋ยวเรามาดูว่ามาอ่อนๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ให้แม่บ้านคนไปก่อนส่วนผมก็ถ่ายไปครับ <laughs> เรามาดูกันนะคร
แก้ว ผัดไปจนกว่า หน่อไม้จะเริ่มอ่อนตัวนะคะ ก็จะมีสีเกรียมๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงนะคะเราจะหยอดน้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อจะทำให้
ับ ครับหลังจากนั้นแม่บ้านก็จะนำน้ำเปล่านะครับ
อ่อนตัวลงนิดนึงนะคะ
มาใส่ลงไปนะครับ
จะให้เขา
เพื่อที่จะทำให้
นิ่มๆหน่อยค่ะ
หน่อไม้นั้นได้อ่อนตัวได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็คนไปครับคน ก็จะมีการเคาะกระทะกันบ้างนะครับงานนี้นะครับเพื่อเป็นการสนุกสนานในการทำนะครับ
หมู ขั้นตอนต่อไปจะใส่หมูและน้ำมันลงไปนิดนึง
ครับหลังจากนั้นนะครับแต่บ้านได้แหวกรูหน่อไม้นะครับที่มีในกระทะให้เป็นวงกลมนะครับเขี่ยหน่อไม้ออกไปข้างๆแล้วก็นำหมูนะครับใส่ลงไปนะครับ
แล้วก็เอาหมูหั่นเนี่ย ลง ลงไปนะคะ
หมูนี่ก็เป็นหมูสับนะครับใส่ลงไปแล้วก็เขี่ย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 เข้าไปครับเขี่ยเขี่ยเขี่ยครับ
ผัดให้หมูลงใส่
จะเขี่ยเลยนะครับ
น้ำตาลนิดนึง หน่อไม้ก็ปล่อยเขาอยู่ริมๆไปก่อน
เขี่ยหน่อไม้ไว้อยู่ข้างๆนะครับจะได้ไม่ไม่สุกเละจนเกินไปนะครับแล้วก็นำหมูไว้ตรงกลางเหมือนไข่ดาวแล้วครับตรงนี้ครับ <laughs> แล้วก็เขี่ยคนๆเขี่ยให้หมูสุกสะดุ้งดีนะครับอย่าให้
เริ่ม เด้งๆอย่างนี้แล้วนะคะ
นานเกินไปนะครับเดี๋ยวหมูจะแข็งนะครับ
เราก็ผัด
พอได้ที่แล้วนะครับก็เอาหน่อไม้ข้างๆมาคลุกคนรวมกันไปเลยนะครับ
แล้วก็จะ ไปใส่ซอส หอยนางรมนะคะใส่ไปเลย
หลังจากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปแล้วก็กระแทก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 เข้าไปแล้วนะครับเนื่องจากซอสกำลังจะหมดนะครับตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นจะใส่อะไรตามมาเรามาดูกันนะครับตามมาด้วยอะไรนะครับ
ตามด้วย ซอสฝาเขียวค่ะ
ฝาเขียวครับซอสฝาเขียวใส่ตามลงไปนะครับพรวดเข้าไปครับรูโบนะครับแล้วก็รอครับรอจังหวะนะครับจะใส่อะไรต่อนะครับตอนนี้นะครับ
ตามด้วย น้ำปลาขวดเดิม
มาแล้วครับน้ำปลารูโบนะครับใส่ลงไปครับโอ
อยากชอบก็ก้ว้างค่ะขี้เกียจหยด
ยครับ ใส่ลงไปอีกแล้วระวังนะครับพรวดเข้าไปนะครับตอนนี้นะครับ
นิดนึงนะคะ
ครับเรามาทายกันซิว่าอะไรจะใส่ตามมานะครับที่อ่านนะครับ
ขาดไม่ได้ค่ะ ชูรส
<laughs> หาแล้วครับผงชูรสนะครับอาหารประจำบ้านของเรานะครับ
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ
ใส่ลงไปนะครับเป็นเครื่องชูรสอูมามินะครับโอ้โหขาดไม่ได้เลยคีรับตามมาด้วยรสดีนะครับ
รสด
กระแทกเข้าไปนะครับจากซองเลยไม่มีการใส่ถ้วยอะไรทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ครับ
ก็
แล้วก็รอจังหวะเวลาจะอะไรใส่ตามมาเรามาลุ้นกันครับน้ำตาลทรายนะครับโอ้น้ำตาลทรายขาดไม่ได้เลยนะครับต้องตัดหวานครับบ้านนี้นะครับ
น้ำตาล ตัวนี้จะออกรสชาติหวานเค็มค่ะ
แล้วก็เอาช้อนที่ตักน้ำตาลนั่นมาล้างโดยในหมูนี่นะครับในกระทะเลยแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยคนคนคลุกเข้าไป
นะ
คลุกเข้าไปครับตอนนี้ครับมีอาจจะมีเคาะกระทะหรือเปล่าครับตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะครับครับสุดท้ายก็ต้องมีเคาะกระทะนะครับตอนนี้เรารอใส่พริกไทยลงไปนะครับพริกไทยนี่ทำให้หอมฉุนนะครับ
พริกไทยหยอดลงไปเยอะๆเลยค่ะ
ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะครับตอนนี้พริกไทยไร่ทิพย์ฝาเขียวเราหมดนะครับก็เลยใช้ตาเตารีดแทนนะครับตอนนี้เคาะเสร็จแล้วใส่พริกไทยเสร็จแล้วจากนั้นก็คนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ
ได้รสชาติเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็ผัด
ครับตอนนี้ก็มีการคนไปเคาะกระทะไปนะครับตอนนี้ก็ได้ดูไปเรื่อยๆนะครับคนจนให้หน่อไม้นั้นอ่อนนุ่มคลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับพอเริ่มนัวได้ที่แล้วนะครับแต่ที่ตามมาสุดท้ายนะครับใบโหระพานะครับที่แม่บ้านได้หั่นตัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ใบโหระพาลงไปค่ะเยอะๆนะคะ
ใส่ลงไปนะครับบื้อปื้อใส่ลงไปเลยนะครับเยอะๆได้ยิ่งดีครับใบโหระพานี่ทำให้หอมนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรของไทยนะครับจากนั้นก็คนไปครับคน เขี่ยคน นะครับหอมแล้วครับตอนนี้เริ่มหอมฉุนแล้วนะครับ กลิ่นเริ่มหอมนะครับ ฉุนนะครับ มีจามบ้างนิดหน่อยกันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ที่แล้วนะครับ แม่บ้านก็ได้เตรียมจานแล้วก็ตักจากกระทะปิดไฟใส่กระทะตาตั้งใส่นะครับ ตักใส่เลยนะครับ วืบครับ โอ้โหนี่นะครับ อาหารนะครับ น่าจะเป็นอาหารเย็นวันนี้นะครับ หน่อไม้ผัดพริกไทยดำโหระพานะครับ วันนี้ครับทำง่ายๆแป๊บเดียวครับ ครับ ตอนนี้ก็ตักจากกระทะแล้วนะครับ ใส่จานนะครับ จัดจานให้สวยงามนะครับ ตักใส่ไปจนหมดนะครับแม่บ้านนะครับ อย่าให้เหลือนะครับ ใส่ให้จนหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ น่าจะเนี่ยนะครับ อาหารมื้อนี้นะครับ ผัดพริกไทยดำนี่ครับ กินกันสามคนนะครับ มีพ่อมีแม่นะครับ แล้วก็มีลูกนะครับ ส่วนหลานนั้นจะกินอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะกินเป็นหมูทอดจืดๆหรืออะไรแล้วแต่คุณย่าจะจัดนะครับ แต่อันนี้สำหรับสามคนนะครับ ครับกับเมนูผัดหน่อไม้พริกไทยดำโหระพานะครับ เราก็ลากันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ